เป็นนายบ้านขวดสองตำแหน่งเป็นนายบ้านทั้งเลขาพ,าพักบา้านทุกวันก็ต้องขยันต้องขวดกาหน่วยงานมอบหมายในหน่วยงานการจัดจาเป็นผู้นำหน้านายบ้านสี่นำนำ้ำพาเพื่อได้มาตามการคาดหมาย นำเอาแนวทางมาจะตั้งและพันขยายระเบียบการระเบียบกฎหมายให้หัวไวทุกคนในบ้านมีงานมีดองให้พี่น้องป้องกันหอบด้านสามาคิดเวียกห่วมกันอยู่ในบ้านให้มีความปลอดภัยห่วมกันสร้างสา พัฒนาบ้านให้เปลี่ยดูดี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 ตามประสงค์เป้าหมายส่งเขียนไว้ว่าบ้านพัฒนาประกาศประกาศประกาอาชาติคือเสียงน้ำใจบ้านประกาศภาษาสัมพันธ์ถึงลูกบ้านหากผู้ถูกหัวหน้า แกปั๊บก็เยต้อห้นำก้มนาเมื่อื่นางการสะวานชะเพืับงานไปปั๊บถามลุกถามลูกถามเวลาเกิดเหตุในบ้านเนี่ยก็ู้ใชไหมเนาะมาจากก่อนจริงเนาะนั่นก็ทำให้เกิดการตกอง้นซะก่อน ช่วยกันแก้ไขข้อของอกของใจอย่าได้ป่าก่อยสามัคคีกันไว้บ้านคอยสมัยหน้าจึงปล่อยให้ผู้ใหม่มาเป็นอ๋อเอาล่ะเดี๋ยวเขาจะเขาจะขี่เราผู้เดียวได้เลยนะเดี๋ยวเอาในบ้านได้เลยนะอุปกรณ์เลยนะ เาเรีานร้องครับ enfin ุ้นข้าเป้ยัประกาศาสาสมพันธ์ถึงู้ว่ทักวงนานละคงดำจากห้องการหอดทงให้ทงนามืออื่นทางการพ้นมาสี่นำนำพาสร้างขบวนการ จิตใจเรื่องน้อยเรื่องใหญ่อภัยหรือทานหาบหน้าทีนน่เป็นนายบานก็มีบ้างเรื่องเล็กเรื่องน้อยช่วยกันแก้ไขข้อของอกของใจอย่าได้ป้าป่อยสามัคคีกันไว้บ้านคอยสมัยนาจึงป่อยให้ผู้ ข้าพระเจ้าต่างนาขณะผักขณะองค์การพบข้องบางสุดใหม่ขอ,อยืนยันต่อกองประจุมว่าจะเหตุนาทีอันมีเกียรติ